บทที่ เจ็ดสิบสาม ไม่ทำมันแล้ว โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี รุ่งเช้าเจ้าของโรงงานเคมีชุนเทียนคาคาซันนี่สาวเท้าไปยังคฤหาสน์หลังเล็กที่ตั้งอยู่ในโรงงานของตัวเอง เพิ่งถึงหน้าประตูโทรศัพท์ก็แผดเสียงขึ้นเขาเห็นว่าเป็นเบอร์เพื่อนเก่าอย่างเคลวิน สตีฟจึงรับสาย ไงเพื่อนยากเคลวินนึกยังไงถึงโทรมาหาฉันเนี่ย จะมาอวอรายชื่อของชิ้นใหญ่อะไรที่นายได้มาอีกเหรอ ฮ่าฮ่าเพื่อนฉันรู้หน้าฉันไม่อิจฉาหรอก อะไรนะ เวรแล้วไงเคลวินเงียบก่อน ฟังนะฉันขอถามหน่อยท่อระบายน้ำเสียที่โรงงานเคมีนายไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ท่อน้ำฉันโดนอุดหมดแล้ว เสียงตะโกนเจ้าของโรงงานสตีฟดังทะลุโทรศัพท์เข้าเต็มหู คาคาชะงักก่อนเอ่ยอย่างกระวนกระวาย ท่อนายโดนอุดหมดเลยเหรอ งั้นคงต้องขุดลอกท่อแล้วละว่าแต่นายโทรมาหาฉันทำไมเนี่ย ท่อระบายทั้งสิบสองท่อโดนอุดหมดเลยไงเล่า ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแน่เว้นแต่จะเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล ฉันโทรหานายก็เพื่อจะถามว่านายมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเท่านั้น คาคาตอบ ไม่ไม่ทางฉันไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีผู้จัดการโรงงานคงรายงานให้ฉันรู้ไปแล้ว ไม่ต้องคิดมากเพื่อนหรือใต้ทะเลจะแผ่นดินไหวจริงๆกันนะ ฮ่าฮ่าไปขุดลอกท่อเถอะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี แม้เบื้องหน้าจะเป็นเพื่อนกันแต่เบื้องหลังคาคากับเคลวินก็ถือเป็นคู่แข่ง ถึงอย่างไรบนเกาะแฟร์เวลก็มีโรงงานเคมีตั้งสองแห่ง ที่หนึ่งคือโรงงานเคมีชุนเทียนของเขา อีกที่คือโรงงานเคมีสตีฟของเคลวิน เทคโนโลยีการผลิตไม่ต่างกันมาก ลึกๆแล้วความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอได้รู้ว่าโรงงานคู่แข่งเกิดเรื่องวุ่นขึ้น คาคาก็อารมณ์ดีมีความสุขมากทีเดียว แต่ความรู้สึกนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อมาถึงห้องทำงานเขาเห็นเดวิสผู้จัดการโรงงานของตัวเองกำลังยืนรอด้วยความร้อนรน มีอะไร คาคารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี บอสผมไม่รู้ว่าควรพูดยังไงดีดูเหมือนท่อระบายน้ำเสียเราจะโดนอุดครับ ทั้งสิบท่อเลย เดวิสกล่าว คาคาร้อนใจทันทีเขาโมโหพูดว่าในเมื่อมันตันแกยังไม่รีบไปจัดการอีกมารออะไรตรงนี้ อยากโดนด่าหรือไง ไอ้โง่ เดวิสจำต้องอธิบาย ผมใช้ปั๊มแรงดันขั้นสุดแล้วแต่ก็ยังล้างไม่ได้เลยครับรอบนี้คงต้องจัดให้คนไปทำความสะอาดใต้ทะเลแล้ว ได้ฟังดังนั้นคาคาก็สบถเสียงดัง บ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จัดให้คนไปทำความสะอาดใต้ทะเลเหรอ แกไม่รู้เหรอว่ามันแพงแค่ไหน ดีดูเหมือนชาวเมืองแฟร์เวลจะเริ่มลงมือกันแล้วสินะ ไอ้พวกหมูตอนฉันคงต้องสั่งสอนพวกเขาเสียหน่อย ฉันจะจัดการพวกมันแน่ เดวิสรอจนหัวหน้าระบายความโกรธเสร็จ จึงอธิบายต่อว่า บอสผมเกรงว่ามันจะไม่ใช่กรณีนั้นจากการตักของที่ตันในท่อออกมาดูกองหนึ่ง สิ่งที่ตันท่อระบายน้ำอยู่มันคือสาหร่ายครับ นี่แกล้อฉันเล่นหรือไง ท่อระบายน้ำโดนสาหร่ายอุดเนี่ยนะ สาหร่ายบ้าอะไรจะอยู่รอดในน้ำเสียโรงงานได้ คาคาคำรวมด้วยความโกรธ ไปเอามาให้ฉันดูซิว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เมื่อมาดูศูนย์บำบัดน้ำเสียของโรงงาน ความเดือดดาลของคาคาก็ถูกแทนที่ด้วยความตกตะลึง ที่แท้สิ่งที่อุดตันท่อไว้ก็คือสาหร่ายจริงๆ เพราะยามนี้มีใบสาหร่ายโผล่ขึ้นมาจากปากท่อบำบัดน้ำ ใบสาหร่ายสีเขียวเข้มมีชีวิตชีวา ดูมีความสดใสกว่าเมื่อเทียบกับสีเทาดำของน้ำเสีย ตัวใบพลิ้วไหวราวกับกำลังทักทายเยาะเย้ยคาคา พอเห็นใบสาหร่ายพวกนี้เดวิสก็ยิ่งตกใจ พระเจ้านี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมพวกมันถึงโตเร็วขนาดนี้ เมื่อเช้าตอนผมไปตรวจสอบดูใบมันยังไม่ขึ้นมาด้วยซ้ำ คาคาอดหงุดหงิดไม่ได้กล่าวว่ารีบส่งคนลงน้ำไปดูที่ปากท่อสิ คนงานในชุดประดาน้ำกลุ่มหนึ่งลงน้ำไป แล้วกลับมาพร้อมข่าวที่ทำให้คาคาต้องอ้าปากค้าง ไม่สามารถหาตัวท่อเจอได้เพราะทะเลทั่วบริเวณนั้นถูกสาหร่ายสีน้ำตาลกลืนไปหมดแล้ว สาหร่ายสีน้ำตาล สาหร่ายสีน้ำตาลละมาจากไหนกัน คาคาพึมพำ เมื่อวันตอนเลิกงานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแท้ๆ ทำไมจู่ๆในน้ำถึงมีสาหร่ายสีน้ำตาลมากมายขนาดนี้ได้ เป็นไปไม่ได้ไม่เป็นวิทยาศาสตร์เอาเสียเลย พึมพำสักพักโทรศัพท์เขาก็ดังขึ้นอีกครั้งเป็นเบอร์ของเคลวินสตีฟเช่นเดิมเขารับสายเสียงปลายสายของเคลวินไม่ค่อยสู้ดีนัก เพื่อนนายพอจะรู้จักบริษัทที่รับจัดการสาหร่ายบ้างหรือเปล่า ฉันจะให้พวกเขามาช่วยจัดการไอ้พวกสาหร่ายสีน้ำตาลเวรนี่ ท่อระบายน้ำในทะเลฉันโดนสาหร่ายอุดหมดแล้ว ของฉันก็โดนเหมือนกันเคลวิน คาคาพูดอย่างหดหู่ อะไรนะ นี่มันเรื่องอะไรกัน หรือพวกเราโดนคนปั่นหัวเข้าแล้ว แน่นอนเลยแต่เกิดอะไรขึ้นกับสาหร่ายสีน้ำตาลพวกนี้ เกาะแฟร์เวย์ละมีสาหร่ายตั้งแต่เมื่อไร แล้วก็ทำไมมันถึงโตเร็วขนาดนั้น ต้องสืบยังไงก็ต้องตามสืบเรื่องนี้ให้ได้ ฉันจะให้ไอ้ตัวการเบื้องหลังได้ชดใช้ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือการเปิดท่อระบายน้ำให้ได้ เวรเอ้ยฉันเพิ่งเซ็นสัญญาไปฉบับหนึ่ง พี ซี วี ห้าสิบตันสิ้นเดือนนี้ต้องส่งแล้วถ้าเกิดส่งไม่ได้ขึ้นมาได้ขาดทุนย่อยยับแน่ ใช่สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือกำจัดสาหร่ายสีน้ำตาลออกจากท่อระบายน้ำเสียก่อน คาคาอับจนหนทางเครื่องปั๊มแรงดันก็ไร้ประโยชน์ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงแรงงานคนแถมยังเข้าไปในปากท่อได้จำกัดอีก ต้องหาเครื่องมือมาช่วยกำจัดแต่ไม่น่าไหวท่อตั้งยาว บอสผมคิดวิธีได้อย่างหนึ่งถ้าสิ่งที่อุดตันท่อคือสาหร่ายสีน้ำตาล งั้นเราแค่ตัดรากมันออกก็ได้นี่ครับ แบบนี้ก็น่าจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดแล้ว เดวิสเสนอแนะ คาคาได้ฟังตาก็เป็นประกายเขายื่นมือไปตบบ่าเดวิสแรงๆทีหนึ่ง เอ่ยว่าพูดได้ดีเดวิสพ่อคนฉลาด รู้อยู่แล้วว่าฉันเลือกผู้จัดการโรงงานอย่างนายได้ไม่ผิดจริงๆเร็วพาคนไป ไม่สิฉันจะพาคนไปถอนรากถอนโคนไอ้พวกสาหร่ายเวรนั่นเอง การลงไปใต้น้ำสิบเมตรสำหรับกะลาสีเก่าบอกได้เลยว่า so easy คาคาสวมชุดประดาน้ำถือเครื่องตัดใต้น้ำแล้วลงไปในน้ำ พร้อมคนงานแข็งแรงที่เขาเลือกมาอีกสิบกว่าคน หลังลงน้ำมาคาคาว่ายไปพลางมองผ่านแว่นแล้วก็ต้องตื่นตะลึง ใต้ทะเลก่อนหน้านี้ยังเป็นที่รกร้างเหมือนทะเลทรายซาฮารา มาตอนนี้กลับกลายเป็นเหมือนป่าอเมซอนไปแล้ว ถ้าตัดท่อระบายน้ำตามเส้นฝั่งทะเลออก ทะเลก็จะสะพรั่งไปด้วยสาหร่ายสีน้ำตาล แกนของสาหร่ายทั้งหมดมีความหนา ยี่สิบ กว่าเซนติเมตร พูดง่ายๆคือเหมือนต้นไม้หนาๆต้นหนึ่ง หนาจนน่าตกใจ กิ่งก้านสาหร่ายเกี่ยวพันเข้าด้วยกัน ราวกับแหขนาดใหญ่ล้อมรอบป้องกันใต้ทะเลอย่าว่าแต่ท่อระบายน้ำเลยทางผ่านก็โดนมันปิดตายไปหมด บ้าเอ๋ย คาคาพึมพำ เป็นไปได้ยังไงแค่คืนเดียวทำไมถึงงอกออกมาเยอะขนาดนี้ คงไม่ใช่ว่าเมื่อวานโรงงานปล่อยปุ๋ยเคมีออกมาหรอกนะ พึมพำสักพักคาคาก็ปลุกใจตัวเองแกว่งเครื่องตัดใต้น้ำเข้าไปใกล้สาหร่ายเริ่มตัดแกนพวกมัน แค่ตัดรากมันเท่านั้นพวกมันก็ตายแล้ว แกนสาหร่ายสีน้ำตาลเต็มไปด้วยความหนา และความเหนียวเครื่องตัดใต้น้ำก็ไม่คมพอจะตัดเข้า ดังนั้นจึงต้องใช้แรงในการตัดมาก ขณะที่คาคากำลังกัดฟันตัดทันใดสาหร่ายยาวๆเส้นหนึ่งก็ลอยมาทางเขา เขาใจชื้นขึ้นพึมพำว่าเจ้าหนุ่มคนไหนตัดได้เร็วขนาดนี้กัน เขาตัดไปมองไปก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง จึงเพ่งมองดีๆอีกครั้งจนเห็นหางของงูแสมรังเหลืองลายครามตัวหนึ่งเต็มๆ อาก พระเจ้างูทะเล แม่งเอ๋ยเวน แม่งเป็นงูทะเลนี่หว่า เมื่อเห็นตัวที่ยาวถึง สี่ห้า เมตร ตัวใหญ่หนาแอละลายขาวดำสวยงามบนร่างของงูยักษ์ คาคาก็รู้สึกร้อนๆในกางเกงเขากลัวจนฉี่แตกแล้วนั่นเอง ขณะเดียวกันมีงูทะเลอีกสิบกว่าตัวว่ายโผล่ออกมาจากจุดต่างๆคนงานที่กำลังทำงานต่างหวาดผวา โยนเครื่องตัดในมือทิ้งขึ้นน้ำหนีเอาตัวรอดกัน ใช้ทั้งมือทั้งเท้าว่ายขอบารมีพ่อแม่ช่วยมอบกำลังให้แก่มือเท้าสองคู่ แม้ผู้เชี่ยวชาญจะรายงานว่าไม่มีงูทะเลในทะเลแอตแลนติก แต่ชาวประมงในพื้นที่ล้วนรู้ดีว่ามันไร้สาระ ผู้เชี่ยวชาญพวกนั้นก็แค่พูดพล่อยๆชาวประมงเกาะแฟร์เวลรู้ว่าต้องระวังงูทะเลช่วงฤดูร้อนโดยเฉพาะตามโขดหินแถวชายฝั่งมักมีงูทะเลซ่อนอยู่ ทว่าถ้าว่ากันตามปกติงูทะเลไม่ได้ดุร้าย ตราบใดที่ไม่ไปรบกวนพวกมันก่อน มันก็จะไม่กัดต่อให้ว่ายผ่านพวกมันไปก็ไม่ทำอันตรายอะไร แต่ว่ายามนี้พวกงูทะเลที่กำลังว่ายไปมานั้นสำหรับมนุษย์มันเกินจะรับไหวจริงๆมาบอกว่าไม่ดุร้ายใครเชื่อก็โง่แล้ว คนส่วนใหญ่รู้ดีทั้งนั้นว่างูทะเลมีพิษและยังร้ายแรงมากด้วย เหล่าผู้ช่วยรีบว่ายตาลีตาเหลือก ซึ่งคนที่โดนทิ้งท้ายสุดก็คือหัวหน้าที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนั่นเอง งูทะเลไล่ตามมาอย่างรวดเร็วไม่นานก็เข้ารัดตัวคาคา คาคายกมือยอมแพ้เจอแบบนี้ไม่ใช่แค่กลัวจนฉี่ราดแล้ว แต่แทบอึราดตามเลยทีเดียว เมื่องูทะเลยักษ์รัดตัวคาคาได้ก็อ้าปากกว้างน่ากลัวแล้วกัดคอเขาอย่างโหดร้ายจากนั้นพอเห็นว่าเขาตายแล้วมันจึงปล่อยแล้วว่ายต่อไล่ตามคนอื่นๆ คาคาก็คิดว่าตัวเองคงตายแน่พิษงูทะเลเลยนะแต่หลังจากที่เขาโดนกัดกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่สัมผัสได้ถึงหยดเมือกเหนียวเย็นๆตรงคอ ในเมื่อไม่ตายก็หนีต่อคาคาตะเกียกตะกายมือเท้าจนในที่สุดก็ว่ายถึงผิวน้ำพอขึ้นหาดมาได้เขาก็ทนไม่ไหวปล่อยโฮเสียงดัง เดวิสที่กำลังรอรีบเข้ามาช่วยเขาถอดชุดดำน้ำออกกลิ่นของเสียลอยเข้าหน้าเต็มๆแทบทำคนที่เดินผ่านอาเจียน คาคาคว้าเดวิสลากคออามาถามไปร้องไห้ไป รีบดูเร็วรีบดูทีฉันโดนงูพิษกัดไปหรือยัง เดวิสตรวจดูอย่างละเอียดก่อนเอ่ยยืนยัน ไม่มีครับบอสคุณยังไม่โดนงูกัดครับ โกหก คาคาทั้งโล่งใจทั้งโมโหเขาลากชุดดำน้ำมามองหารอยกัดตรงคอก็ดันปรากฏรอยฟันเล็กๆสี่ซี่ เดวิสกระจ่างทันทีเอ่ยว่า บอสพระเจ้าทรงคุ้มครองงูพิษนั่นกัดโดนแค่ชุดประดาน้ำของคุณ มันเข้าใจว่าปล่อยพิษใส่ร่างคุณไปแล้ว แต่ที่จริงไม่ใช่มันกัดแค่ชุดดำน้ำคุณไปเท่านั้นเอง คาคาปล่อยโฮเสียงดังอีกรอบครั้งนี้เขาหนีจากความตายมาได้ เขาเพิ่งรอดจากเงื้อมมือซาตานมา ร้องจนพอใจแล้วเขาก็ยันตัวขึ้นกล่าวว่า ช่างโรงงานมันแล้วไม่ทำแม่งแล้ว พ่อจะหนีไปจากไอ้โลกนรกนี่ณท่าเรือฟาร์มปอลาต้าชินชินสือโอควบคุมให้งูทะเลกลับไปซ่อนในส่วนลึกของป่าสาหร่ายสีน้ำตาล ตอนนี้เขาเหนื่อยมากทีเดียวเขาต้องควบคุมงูทะเลให้หลอกคนพวกนั้นจนกลัว และแกล้งกัดชุดประดาน้ำผ่านๆโดยไม่ทำให้พวกเขาบาดเจ็บอีก งานที่ต้องละเอียดขนาดนี้จะเหนื่อยเกินไปแล้ว